Tung Tung Nightmare และนี่ก็เป็นเกมที่เราจะต้องเอาชีวิตรอด และวิ่งหนีจาก Tung Tung Sahur What the fuck Tung Sahur ไม่อยู่แล้ว ทุกคนอุ้ยทางตันด้วย แล้วตุงตุงไปไหนแล้ว เฮ้ยนี่อุ้ยมีขวานด้วยทุกคน สู้กับตุงตุงเหรอหรืออะไรอะอุ้ยเชี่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 ยแม่งเคาะขายก๋วยเตี๋ยว Tung Tung Sahur Tung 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 Sahur เสียงที่คุ้นเคยอะไรวะ ลุงมาขายก๋วยเตี๋ยวเชี่ยแม่งยืนท่ากังฟูทุกคน <laughs> แม่งยืนโอ้โห Tung Tung Nightmare What the fuck is that man อะไรครับเนี่ย Tung Tung Nightmare ทุกคน <laughs> Tung Tung Sahur real ตุงตุงนั้นมีจริงหรือเปล่า เกมนี้ถูกให้แรงบันดาลใจโดย brainrot meme Tung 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 Sahur from อินโดนีเซียนั่นเองนะครับโอ้โห ดูจากหน้าตาเกมแล้วทุกคน โอ้โห นี่มัน Game of the Year ชัดๆเหี้ยเอ้ย ไปรับชมกันครับ เอาละครับ และเราก็ได้โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยครับ Tung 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 Sahur Tung Tung Nightmare แค่ชื่อเกมก็ไม่ธรรมดาทุกคนครับ ดูนี่ครับทุกคน แค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าไม่ธรรมดาทุกคน มือถือเสียบเมาส์ สุดยอดครับ นี่มัน Innovation of the Year ครับทุกคน นี่มันนวัตกรรม อัจฉริยะครับทุกคน เรามาดูดีกว่าครับ เกมนี้มี select language นะครับ โอ้โห แม่งมีอยู่ 2 ภาษา <laughs> เราอังกฤษแล้วกันนะครับ setting ครับ มีอะไรบ้าง Head Bob what the fuck คืออะไรอะ PSX Style Post Processing อ่ะ เปิดมันให้หมดเลยแล้วกันครับ โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ เกมนี้ถูกสร้างโดยคุณ ARYDK แล้วกันนะ ผมอ่านไม่ออกนะ มันอ่านคำนั้นไปกันเลยทุกคน เฮ้ยมันดำอะ <laughs> Game of the Year อ๋อ นี่กด F เพื่อเปิดตา อ๋อ ฉันรู้สึกเหมือนง่วงนอนอะลืมตาซะหน่อย โอ้ย ไม่ลืมละ หลับตาหน่อย <laughs> เฮ้ยลืมตา เฮ้ย เอาละ อุ๊ยหลับตาหน่อยดีกว่าเอ้ยลืมตาเถอะครับ <laughs> จะไม่ได้เริ่มOpen your eyes ชน โอ้ยมีระบบลืมตาด้วยเกมโคตรดีครับทุกคน เกมโคตรดีนี่ระบบแบบ ระบบ international อ่ะทุกคน แบบสากลเหี้ย ผมขี้ตกใจครับทุกคนต้องเข้าใจนิดนึง <coughs> โอ้ยนี่มัน3นี่มันตี 3แล้วนี่ เราไปต่อไงวะเอากดตัว E นะครับ นี่มันเวลาของซาฮัว ซาฮัว <laughs> แต่ว่า ฉันเพิ่งเริ่มหลับตอนตี 1น่ะตอนนี้ฉันก็ยังรู้สึกง่วงอยู่เลยและตาของฉันก็รู้สึกอ่อนล้า ฉันจะกลับไปนอนแล้ว เดี๋ยวทุกคนเกมแม่งโคตรดัง แล้วมันลดเสียงไม่ได้ทุกคน รับหน่อยครับกดสเปซเพื่อปิด ปิดแม่งเลยครับทุกคน แล้วเราก็ Good night Good night เฮ้ยเชี่ยใครเคาะตัว ใครกำลังเคาะประตูน่ะแต่ว่าไม่น่าจะมีใครอยู่ในบ้านตอนนี้นะ แล้วไงต่อลุกไงอะ นอนเป็นผักเลย <laughs> มันลุกไม่ได้ อุ้ยอะไรอะ อุ้ยมีเสียงเดินด้วย ทุกคน ประเด็นคือ มองไม่เห็น อะไรอะ คืออะไรทุกคนผมมองอะไรไม่เห็นเลย What หรือว่ามันต้องเพิ่มแสง ทุกคน ผมไม่เห็นอะไรจริงนะ จอดำทุกคนจอดำเกมจอดำ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวตัดคลิปกันเลยครับ มาแล้วครับทุกคน หลังจากที่เรา <laughs> เอานะครับหลังจากที่เราเริ่มเล่นใหม่อีกครั้งนะครับเราก็ <laughs> นวัตกรรมครับทุกคนนวัตกรรมครับอย่าตกใจอย่าสงสัยนะครับอย่าได้ลิสงสัยกับเกม of the Year เขาเป็นเกมที่ดีครับ เฮ้ยรูปนี้คือรูปอะไรอ่ะ แล้วทำไมเราเข้าไป คลิกไม่ได้เลยครับน่าจะอุ๊ยมีเปิดมีไฟฉายครับทุกคน เกมโคตรดีครับ นี่มันเกม of the Year ทุกคน ไฟฉายเปิดปิดได้ครับทุกคน แล้วไงต่ออ๋อแต่เมื่อกี้มีคนเคาะประตูนะครับ เฮ้ยทุกคนเปิดไฟได้ด้วย <laughs> เจอพอครับพอ อุ้ย Tung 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 Sahur ใช่ไหม นายคือ Tung Tung Sahur อุ้ยเหี้ยมันซูมใส่ด้วย What the fuck ทุบหัวครับ คืออะไรอะอยู่ก็โดนทุบ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย อ้าว งานยาบแล้วครับทุกคนที่ไหนแล้วครับเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับที่ไหน อุ้ยมีวิ่งด้วยทุกคนมี stamina Game of the Year ครับทุกคน <laughs> เกมดีครับ มีวิ่งครับทุกคน stamina มีวิ่งหนีแน่นอนครับงานนี้ จากการคาดเดาแล้วมี stamina น่าจะทางนี้หรือเปล่านะ แล้วต้องเกมเขาวงกตแล้วครับทุกคน โอ้ตายแล้วเขาวงกตทุกคน งานหยาบงานงอกครับแล้วเราจะรู้ได้ไงต้องไปทางไหน แล้วไหนมันจะมีตุงตุงมาอัดตูดแล้วเนี่ย Tung Tung Sahur เอาทางตัน <laughs> เจอแต่ทางตันครับทุกคน <coughs> stamina หมดเร็วมากเลยนะ อุ้ยทุกคน อะไรอะขาวๆอะ คืออะไรอะ ภาพแบบ เรโทรมากนะทุกคนภาพโคตรเรโทรเลยครับ โอ้ย เก้าอี้ร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> กับ กระดาษปริศนา เก็บ เขาเรียกไงหกซาฮูระอ้าวซาฮูระ food เก็บอาหารซาฮูระซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าซาฮูระมันคืออะไร <laughs> เดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับถ้าผมไปหาข้อมูลมา วาสปาดาโซซอกทุงทุง โอ้แปลว่าอะไรไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่า เราต้องไปทางไหนล่ะเนี่ย นี่หรือเปล่า มันจะเจออะไรหรือเปล่าเนี่ยประเด็นอะ <coughs> อะไรขาวๆน่ะ เฮ้ย Hey you come on คืออะไร เฮ้ย มาม่าหรือเปล่า <laughs> แม่งเหมือนมาม่าเลยใส่ไข่ด้วยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย Hey you come on this เฮ้ย Tung Tung Sahur ซาฮู หนีดิมึงหนีดิเอ้ยเอ้ยทุงทุงทุง what the fuck มีไม้กันด้วยทุกคน โอ้ย stamina แม่งหมดโคตรเร็ว ตามปะเนี่ยตามมาปะเนี่ย มันคงไม่ตามมาใช่ไหมครับทุกคน อุ้ยเสียงอะไรป๊อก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 ก๋วยเตี๋ยวมาขายเหรอป๊อกป๊อกอะ มาดิมันมาตามมาปะวะ ทุกคน อุ้ยเฮียตาม tungtungtungsahur ไม่อยู่แล้ว ทุกคน อุ้ยทางตันด้วย แล้วตุงตุงไปไหนแล้ว เฮ้ยนี่อุ้ยมีขวานด้วยทุกคน สู้กับตุงตุงเหรอหรืออะไรอะอุ้ยเชี่ยแม่งเคาะขายก๋วยเตี๋ยว Tung Tung Sahur tungtungtungsahur วิ่งไม่ได้แล้วทุกคนกูวิ่งไม่ได้ tung tung sahur กูตาย อ้าวไม่เห็นมีอะไร คืออะไรเอาหน้ามาทิ่ม What the fuck มองหน้าแบบนี้พี่ก็เขินสิน้อง Hey dude come on นี่สิ กด R เพื่อ restart โอ้โหแล้วหน้าโคตรหลอนเลย <laughs> ทุงทุงซาฮู <laughs> แล้วฉันก็อยู่ที่ไหนอีกแล้วที่นี่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ยเหมือนว่า เดจาวูจังเลยอ่ะคุ้นๆนะเนี่ยที่นี่เนี่ย <clears throat> โอ้ยกระตันอยู่นั่นน่ะทางอ่ะ <laughs> ไม่พอใจนะไม่พอใจทางแล้วนะตอนเนี้ยอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน โอ้โห เอ้ยนี่เราเริ่มชำนาญทางครับทุกคน อ้าวโอเคพูดผิดผมพูดผิดพูดใหม่ <laughs> ชำนาญทาง เดินยังหลงอยู่เลย กลับมาที่เก้าอี้ก๋วยเตี๋ยวตัวเดิมตัวเก่า เก็บซาฮัวฟู้ดเพื่อที่ออกไปจากที่นี่โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ไป โอ้โหแล้วนึงเราต้องเก็บ stamina ใช่ไหมถ้างั้นอ่ะ เราใช้หมดเลยนะเมื่อกี้ เราต้องเก็บไว้นะครับผมว่าไอ้ซาฮูตุงทุงทุงอ่ะมันจะเล่นเรานะฮะทุกคน เตรียมตัว <laughs> เต็มยังไม่เต็มนะ คือถ้าเรายังไม่คลิกมันก็จะยังไม่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาจริงละรอบนี้ผม แบบ ผม รู้ทางแล้วอะทุงทุงอะ นี่เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวอะไรอยู่ข้างหน้าตรงนั้นอะ รู้นะเห็นนะ ดูดูสาหือ ชิบหายแล้วเฮ้ยอย่ามองกันอย่างนี้สิมันเขินนะเฮ้ยมันมาแล้วช่วยด้วย ไอ้ตุงตุง เราเข้าทางนี้เดี๋ยวครับ ตันปะเนี่ยอย่าตันก็พอ เฮ้ยนี่ไงขวานนะครับมาครับ แล้วก็อาหารตรงนี้ โอเคครับแล้วก็ตรงนี้มีอาหารเล่นแบบรวดเร็วครับ speedrun ทุกคน ตั้งใจครับ ชิบหายแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเชี่ยตรงกูขอร้อง ขอร้อง อย่า ตุง ไอ้ตุง เฮีย เฮีย เฮียของแท้ ไม่เอา ไม่กินก๋วยเตี๋ยวครับ ผมไม่กินก๋วยเตี๋ยวผมไม่เอาครับ กูแหกโค้งกูแหกโค้ง เก็บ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  เฮ้ยเราจูได้เว้ยทุกคน มันจะดักหน้าเราปะเนี่ย อ๋อนี่ไงมันเอาไปทุบไม้ทุกคนไป Go to mission complete let's go เชี่ยแล้วเราอ้าว เฮ้ยแล้วเราขยับไม่ได้ครับทุกคน 6/6 ฟืดได้ครบแล้ว นี่เป็นไง ไม่ธรรมดาอ่าฮะไม่ธรรมดา เรามาดูดีกว่าครับมันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ตุงตุงนายว่าไงอ่ะโอ้โหนี่มันมือใหญ่เลยนี่นะโอ้โห เฮ้ย มีใครวะเชี่ยหน้าหลังซ้ายขวาไม่มีละ ก็ไม่น่ามีละมั้ง และยังไงต่อ กด space เพื่อนั่งโอเคกด space เพื่อนั่งก็ได้ครับอ่ะนั่งสิ เฮ้ยจอดำ การนั่งคือการจอดำนะ <laughs> เฮ้ยมือใหญ่มือโต ไม่มีอะไรใช่ไหม ขอโซยมาม่าหน่อยนะ ถึงเวลาตี 5เฮ้ยหมายความว่าไงอ่ะ จะ เสียงที่คุ้นเคยอะไรวะ ลุงมาขายก๋วยเตี๋ยวเชี่ยแม่งยืนท่ากังฟูทุกคน <laughs> แม่งยืนโอ้ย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 
Tung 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 sahur.
โอ้ยเจี๊ยตกใจหมด Tung Tung Sahur เลยล่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ฉันฝันอะไรไปนะเนี่ย Tung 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 Sahur งั้นเหรอ จุดจุดจุด แล้วนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย นี่มันถึงเวลาที่ฉันต้องซาฮูรา ซึ่งซาฮูราผมก็ไม่รู้แปลว่าอะไร <laughs> ไว้จะแปะไว้นะครับทุกคน กด space เพื่อลุกขึ้น โอ้โห คือมันมีโทรศัพท์เนี่ยหนึ่งแต่อันนี้คือโทรศัพท์ที่เชื่อมกับเมาส์นวัตกรรมครับทุกคน เรา กด space เพื่อนั่งเหรอเฮ้ยกดดูนาฬิกา ฉันต้องเปิดไฟก่อนอะ อ๋อโอเคโอเคเปิดไฟก่อนก็ได้ครับพี่เปิดประตูได้ไหมไม่ได้ ฮะเดี๋ยวนะ นี่มันยังตี 3อยู่งั้นเหรอ ใช่ ขอบคุณมากเลยที่ฉันยังไม่ตื่นสายเกินไปสำหรับการซาฮัว ฉันต้องไปทำ บะหมี่ก่อนละ อ้าว Tung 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 Sahur เกมโดยคุณ RDK Thank you for playing นี่โอ้ยเกมนี้ทำแค่5วันเองครับทุกคน โอ้ดีมากครับก็ไว้ไป support เกมเขาได้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับให้ทุกคนไปลองเล่นกันดูนะครับ เกมไฟล์ไม่ใหญ่ครับลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ
Tung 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 sahur.
What
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
the fuck
Hi, seremnya. Tung tung ini biasanya bersuara layaknya pukulan kentungan seperti ini. Tung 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 tung. Share ke teman kalian yang susah sahur.
เฮียอะไรครับ เนี่ ย
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada
<laughs> แล้วมึงเล่นซ้ำด้วยนะเดี๋ยวโอเคครับกด space เพื่อออก แล้วไงต่อ นี่คือจบแล้วใช่ไหม คือจบแล้ว เหรอ เฮ้ยจบแล้วครับทุกคน โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะผมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเกมนี้ไว้ให้ครับให้ทุกคนไปลองเล่นนะครับไปสนับสนุนได้นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะผมก็ ไปแล้วครับบ๊ายบาย see you ครับ